โอเค แล้วตอนนี้ผมเปิดการทำงาน Auto Pilot อี เอ พี แล้วนะฮะ นี่ Auto Steering Auto Keeping Auto Lane Change นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวปรับหน้าจอให้มันสว่างนิดนึง จะได้เห็นกัน โอ้ นี่เห็นไหม เนี่ย ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ แล้วก็พวงมาลัยไม่ได้จับนะครับ ไม่ได้เบรกด้วย มันก็จะทำงานให้เอง ตอนนี้เนี่ยผมตั้งความเร็วไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เนี่ย อยากจะไปเลนขวาใช่ไหม อ่า เขาบอกให้จับพวงมาลัยนิดนึง โอเค จะไปเลนขวาก็เปิดไฟเลี้ยวขวา นี่ มันก็เลี้ยวให้เองแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ย ระบบเขาทำงานค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยนะ รถข้างหลังมาเร็วหลบให้เขาหน่อย เลี้ยวซ้าย เห็นไหมฮะ เลี้ยวให้เอง แล้วก็ผมตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าไว้สองระดับนะครับ นี่มันก็ค่อยๆเบรกให้เองนะเห็นไหม เบรก smooth smooth เลยนะ นี่ไม่ได้เบรกนะ โอเค เนี่ยเห็นไหมระบบมันดีนะ การทำงานก็ดี นี่รถทางขวามาผมจะเลี้ยวขวาออกไปนะ เขาจะเลี้ยวให้ไหมดูดิ ไม่เลี้ยวให้นะ เห็นไหม แต่พอรถหมดไปแล้ว เลี้ยวไหม นี่เลี้ยวให้ นี่เห็นไหม เลี้ยวขวาให้ ดีมากๆ